EP 13 สะพานมือสู้ชีวิต แฟนเราถึงก็ต้องเอาเสื้อมาปิดอกเลยค่ะ เพราะว่าอุณหภูมิด้านบนต่ำกว่าอุณหภูมิด้านล่างเป็น 10 องศาเลยค่ะ ตอนที่พวกเราขึ้นมาอุณหภูมิด้านบนประมาณ 15-16 องศา อุณหภูมิด้านล่างประมาณ 25-27 องศาค่ะ จริงๆ อุณหภูมิเท่านี้ก็ไม่ได้ดูหนาวขนาดนั้นนะทุกคน แต่วันที่พวกฟิล์มไปดันมีลมมาด้วยนี่สิคะ ทั้งลมทั้งหมอก บรรยากาศจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
ว้าว ในที่สุดก็ถึงแล้ว
ถึงแล้วค่ะทุกคนสะพานมือที่เราใฝ่ฝัน เอาจริง ๆ ถึงจะหนาวแต่บรรยากาศแบบนี้ฟิล์มชอบมากเลยค่ะ หมอกที่พัดลงมาหนามาก แต่ยังดีวันที่พวกฟิล์มมาฝนไม่ตกค่ะทุกคน แต่ก็เล่นเอาหัวเปียกเหมือนกันนะคะ การจะถ่ายรูปได้นั้นต้องใช้ความพยายามอย่างสูงเลยค่ะ แต่รูปที่พวกเราถ่ายออกมาก็สวยเหมือนกันนะทุกคนไปดูกัน วันนี้เพื่อนสาวแล้วก็แต่งตัวน่ารักมากเลยค่ะ จังหวะที่ลมพัดหมอกมาแรงๆ คือหัวเปียกหมดเลยค่ะทุกคน มันหนาวมาก ส่วนตัวฟิล์มชอบบรรยากาศแบบนี้ ถึงจะหนาวแค่ไหนก็สู้ค่ะ ถ่ายรูปแต่ละทีคือกระโปรงเปิดไปหมดเลยค่ะทุกคน ที่บอกว่าสู้ชีวิตไม่ได้สู้เล่นๆนะคะ ชีวิตก็สู้กลับเช่นกันค่ะ
ตอนนี้เลยขอบคุณที่มีแว่น พวกกินลิ้นไส้สาวว่าหนาว
จังหวะนี้คือรีบเดินแล้วรีบถ่ายรูปให้เร็วที่สุดเลยค่ะ ให้ดูเลยว่าลมตอนนี้แรงแค่ไหน ถ่ายรูปทั้งทีก็คือต้องกัดกรามค่ะ ไม่งั้นก็จะสั่นเป็นหมาตกน้ำเลยค่ะทุกคน เป็นไงคะพี่เสื้อแขนยาวที่หนูให้เอามา ได้ใส่คุ้มเลยใช่ไหมคะสำหรับบางคนอาจเป็นเรื่องที่แย่มากที่ต้องมาเจอบรรยากาศแบบนี้ แต่ในเรื่องแย่มีเรื่องดีเสมอ ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะทุกคน ถึงชีวิตจะสู้เราแต่เราก็ต้องสู้กลับค่ะ